สวัสดีค่ะ ครูไหมเกษตรแร่ธาตุนะคะ วันนี้เราจะพามาดูแปลงข้าวโพดของเรานะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ แปลงนี้เราปลูกไว้เมื่อวันที่ หก เมษายนนะคะ ขึ้นมาเราใช้ระบบน้ำพุ่งนะคะทุกคน พอเราหยอดเราทำตีดินได้แล้วนะคะ เราก็หยอดข้าวโพดเลย เสร็จแล้วเราวางน้ำพุ่งเลยค่ะ ข้าวโพดเราจะขึ้นมาดีมากนะคะ ทุกคนขึ้นมาเสมอมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเมื่อตอนเราหยอดข้าวโพดนะคะ เราก็รองพื้นด้วยแร่ใบหยกนะคะ หนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่นะคะ แปลงนี้ ยี่สิบ ไร่เราใช้ไปประมาณ ยี่สิบเอ็ด ลูกค่ะทุกคน ผสมกับปุ๋ยระเบิดดินอีกนะคะ นี่ค่ะ อยากให้ทุกคนดูข้าวโพดนะคะ ลำใหญ่มากทุกคน ต้นใหญ่มากค่ะ วันนี้ได้หนึ่งเดือนนะคะ นี่ค่ะ ต้นข้าวโพดของเรานะคะ ต้นใหญ่ค่ะทุกคน เห็นต้นไหมคะ เห็นต้นข้าวโพดไหมคะ ใหญ่มากนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราอยากให้ทุกคนดูนะคะ เราหยอดได้นะคะ พอครบ เจ็ดวันเราก็ฉีดอีมานะคะ ขอบคุณคลิปดีๆจากทำไร่หายจนด้วยนะคะ เพราะเราดูคลิปดีๆจากเขามา แล้วเราก็เลยมาดูแล้วเราก็จะฉีดนะคะ พอข้าวโพดเราได้เจ็ดวันนะคะ เราก็ฉีดอีมาเลยค่ะ ฉีดอีมาเพื่อ เอ่อกันหนอนนะคะ ไม่ให้หนอนมาเจาะใบข้าวโพดของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ยังเห็นมีอยู่เลยนะคะ ถึงขนาดปัจจุบันได้เดือนกับอีกเจ็ดวันแล้วก็ยังมีบ้างนะคะ แต่ข้าวโพดของเราเขียวงามมาก เพราะทุกครั้งที่เราฉีดนะคะ เจ็ดวันที่เราฉีดอีมาเนี่ย เราจะผสมฮอร์โมนกิ่งทองไปด้วยนะคะทุกคน ฮอร์โมนกิ่งทองแล้วก็จุลินทรีย์จาวปลวกที่เราหมักไว้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุลินทรีย์กับชุด เอ่อ ฮอร์โมนที่เราใส่ไปนะคะ กิ่งทองค่ะทุกคน ดีมากนะคะ นี่ค่ะ เจ็ดวันนะคะ ทุกๆเจ็ดวันเราจะฉีดอีมา ฉีดกิ่งทองนะคะ ผสมฮอร์โมน แล้วก็จุลินทรีย์จาวปลวก วันนี้พอครบ ยี่สิบ วันเราก็หว่านนะคะ หว่านใบหยกผสมกับปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก แปด นะคะ เราไม่ได้เอายูเรียมาใส่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้เอามาใส่เลยนะคะ ทุกคนดูนะคะ เห็นไหมคะ ข้าวโพดของเราเขียวงามแล้วก็ใหญ่มากค่ะ ระบบน้ำต้องดีนะคะ ทุกคนพอดีเราใช้ระบบน้ำพุ่งเนาะ แล้วพอข้าวโพดเราขึ้นมาได้เนี่ยค่ะ พอดีโชคดีช่วงนี้ ฝนตกบ่อยๆ พรมๆลงมาก็จะทำให้ข้าวโพดเรางามมากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูยากันค่ะ อ่า นี่คือชุดยาที่เราใส่นะคะ ตัวนี้คือจุลินทรีย์จาวปลวกกับเอ่อน้ำหมักกระถินนะคะ ที่เราผสมมา ส่วนนี้ก็คือยาฆ่าหนอนนะคะ กันหนอนค่ะ ส่วนนี้คือฮอร์โมนกิ่งทอง นี่คือตัวหลักของเราเลยนะคะ ที่เราใช้ฉีดข้าวโพดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ข้าวโพดเราเขียวงามต้นใหญ่ ใบแข็งแรงนะคะ ไม่ค่อยมีหนอนมากวนนะคะ วันนี้เราครบกำหนดที่เราจะฉีดฮอร์โมนนะคะ กับยากันหนอน วันนี้เราก็เลยเอาโดรนนะคะ มาฉีดค่ะ ใช้โดรนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือชุดโดรนนะคะ นี่ค่ะ ชุดชุดโดรนนะคะ พนักงานฉีดกำลังจะฉีดนะคะ เราอยากจะให้ดูต้นข้าวโพดของเราอีกรอบนึงนะคะ ใหญ่มาก อันนี้เรารอบแรกนะที่เราหว่านปุ๋ยไปคือวันที่ยี่สิบนะคะ ห้ามเกินวันที่ยี่สิบนะคะ รอบแรก ส่วนรอบที่สองเราจะใส่อีกทีก็คือ สี่สิบวันถึงสี่สิบห้าวันนะคะ ให้ใส่รอบสอง นี่เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากทำทักมาเลยนะคะ อ่า โดรนค่ะ โดรน โดรนเริ่มทำงานแล้วนะคะ นี่ค่ะ บินโดรนนะคะ ข้าวโพดเราจะเขียวงามมาก แต่ระบบน้ำต้องดีนะคะทุกคน ถ้าเราจะทำข้าวโพดนะคะ ต้องดินดี ระบบน้ำดีนะคะ นี่ค่ะ ผลงานของกิ่งทองใบหยกนะคะ ทุกคนเห็นข้าวโพดไหมคะ เขียวงามมากค่ะทุกคน ต้นใหญ่ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ ตอนที่เราจะหว่านปุ๋ยรอบสองค่ะ